เอ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม น้ำบกแล้วพี่น้องบ่ได้ไปหากบครับ
ก็ท่านโบกก็เปลี่ยนบรรยากาศแน่ เปลี่ยนการหาอยู่หากินแน่เนาะค่ะเนาะ อันไปกลมหากบหลายมันเจ็บแอวลาว ก็เลยเปลี่ยนมือนี้ หลังจากที่พัก เอาแห้งไปมือหนึ่ง มือนี้สิมาขุดกระปู ไปเฮ็ด เมนูเด็ดเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งค่ะพี่น้องสิหมานบอสิได้เครื่องคู่บอกกับปูสิได้เมนูเบ็ดโอ้ยเมนูเบ็ดเมนูเด็ดอีหยัง
ไอ้ไป
ทิมปับปับปับมา นี่ได้หลายแล้วเครื่องโลล่ะ
สิได้บ่หาโลกมึง
นี่บ่เลิกนี่มันอันนี้ มันพอดีมาถือแรงนี่
ผู้คนมาถึงอยู่
ที่มันแห้งหลายมันเจ็บ
บ่เจ็บดอก
มื้อนี้ตั้งใจว่าสิ เฮ็ดเมนูเด็ดล่ะครับพี่น้องมื้อนี้
แซ่บแซ่บ
เพราะว่าได้รับปากไว้แล้ว ว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้กินครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้ม
ย้ายไปซื้อ ของมาเด้อมื้อนี้
เอ้า
บ่ยาก
เอาเงินมา 300เด้อมื้อนี้
บ่ยาก โอเค
สบาย
พวกไปเบิกมาใหม่ๆ30,000
โอเค
<laughs> ไอ้สามมือตำหนักแน่
หอดแล้วอู้ลมเนาะ
ลมแห้งแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เริ่มพายุเขาโอ้เนี่ยอิหยังเกาะ หนาวหลบไม่มาอีกแล้วมื้อวานกับฝนตกแหม คือหัก ได้ขึ้นมาได้ขึ้นมา ได้ขึ้นมา ทุกมือขาดเบิด
เป็ดผูโอ้
เป็ดผู เพิ่นอยากเป็ดผูเพิ่นว่า
ปูผู
ผู้ผู ยาย อาสิร้องเพลงให้ฟังเขาว่าร้องเพลงประจำส่องแน่ก็ลืมเนื้อลืมตอนเบิดล่ะ นี่คือชีวิตของสาวหัวนาตื่นเช้าขึ้นมาใส่บาตรทุกวันวันศีลวันพระ
เจ้ามากวนไปเนี่ย
บ่ขาดสักวัน
เร็วๆเต้นก่อน
ใส่บาตรทุกวันพร้อมทั้งน้องกายโอ้ โห ความหูบ่มี
เจ้าเจ้าเจ้ากดมาจะถึง
ว่าสียอดความหวังเลยจอดเมื่อกอดน้องกาย
กดมาห้องนี้เนี่ย ไม่มากดให้แน่
ชีวิตลำบากทั้งกายและใจเลี้ยงลูกจนใหญ่ด้วยใจอดทนขอบคุณทีมงาน ช่วยกันหากิน โอ้ย
กูว่าหลอกมาจบแล้วกูได้เต้นล่ะ
เอ ยลืมตอนลืมเนื้อ
นั่นโว้ย
นี่กระปูตื่นหอดล่ะ
นอนเนาะ
เนาะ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 
กูหลงว่าหลงมาจบ
กระปู
กูว่ามันหลงเหมือน
พี่น้องก็สั่ง ก็ได้พ่อกินพ่ออยากอยู่แหละค่ะพี่น้อง
อยู่ได้นี่ เจ้าหูหนึ่งเด้อนี่
นี่ค่ะ เดี๋ยวหูหนึ่งอุ้ยออกมาซื่อๆเลยนี่
นะ
นี่ นั้น ตื่นแฮะได้หูบงนี้แล้วก็มาได้อยู่บงนี้นี่
โอ้ปูมื้อนี้คือมีแต่ตัวงามแต่ว่า
สุดยอดเนื้อหลายนี่แหละ
เนาะ เอาจังเอาบอกพี่น้องเพิ่นนำเนี่ย
ว่า
หันจังสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นอยากกินปูดองนี่เพิ่นถามมาหลายคนอยู่
โอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้พะนะขายจังได
ก็อยากให้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าได้มากกับพ่อเฮ็ดกินกินในทีมงานนั่นแหละทีมงานเฮาก็น้อยตาเป็นกอบเนาะ เนี่ย
นับกรอบเขาก็มี
จังว่า
เอาบอกพี่น้องนะมันเป็นตาได้ของได้ขายได้แบ่งให้พี่น้องกินนำบ่
คันอยากกินมาหาอยู่เฮือนเลยเด้อค่ะเด้อสิพามากลน้ำกันสิได้ อรรถรสน่ะนะ หูมัน หูมันโตกันตัวนี้เลย
เลือกก็เถอะวะ
นี่แหละนี่เนาะ นี่สิไปทางหน้า หน้าไผ หน้าเจ๊บวยหน้าเจ๊ด่วนน่ะบ่องปลาลอสาน่ะเนาะเออ
ไอ้แตน
อุ้ยเจ้าคือพอแต่หูเลิกๆขอยคือพอแต่หูตื่นๆ
มึง มึงที่ละมันสูงแขนมันหมด มันมาถึงเลย
ยายนี่ห้องไห้โดนเลยนี่
หัวตีบ่
ถือคอกับแม่ตีดูกว่าหมูว่าคนหยาบคนมือ
มันมาถึงแล้วมันจับมึงจีล่ะ
มันจะ
มึงจีล่ะนั่น
ไหน
มันมาถึงเลย
โอ้ย
เนี่ย บ่เห็นกับปู
จก จกจนดากสั้น
ดากหอนนี่
โอ้ยบ่เห็นกับปูเด้อวิน จำใจเลยบ่เห็น
ว่ามันสอดไปอีกฝั่งถนนพุ่นติยาย
เอาเหรอ ไขมัน
ตดใส่มันน่ะมันออกมา
โอ้มันมาถึงเลยเลยแตน โอ้จำใจเลยพี่น้องเอ้ย
เอิ้นหาตาทองอีก
บ่
เจ้าเท้า
เอาดอก มึงจีล่ะเจ้าจำก็บ่เห็นกับปู
นี่
หูนี่นะสิเห็น หูนี่นะสิได้นี่ บ่เอาดอกหูนี่บัดนี้มันจำ แห้งมาปูด้วยมันจำใจเดบ่ถึง
นี่หูเลี้ยงแถวกัน นี่หูหนึ่งสองหูสามหู
แต่ท้องมาเห็นหูปูบ่
บอเราเห็นหูเดียวเดียว
โอ้หูจะเดียวอยู่ โอ้ยหูเดียวก็บ่ถึงพี่น้องเลย ปวดถึง
นี่โอ้ เปลือกหอย เออ แขนเบิดกับปู
วิทย์นั่น ไปแล้วนั่น วิ
มันบ่ไปใส่ดอก
มันจะได้จะ
ถ่ายคลิปแล้ว
โอ้คืออย่างเร็วแต่เฮ้ย
จะพักผ่อน
อย่ามาไต่ออกเนาะ
เดี๋ยวมันใจ อุ้ย โอ้ย จะน้ำมันออกเลย นี่
อ้าว
ว่าเรื่องพ่อปนน่ะพ่อแล้ว
โอ้
ไม่ยังบาวิดเนี่ย กูถึงเวลาวิดมันไม่ไหม่ ไม่ยังวะ ฮะ โอ้ย มุนจอยกู มันถึงไหมไม่วิด หาย เออ โอ้ยไม่ โอ้ยหนีกู โอ้ย โอ้ยจนหมุนหมดเลยไม่วิด นั่น โอ้ยตัวใหญ่แค่นี้ เอา
อุ้ย โอ้ยเบิด แม่นคัก แต่ประจับว่า
โอ้ยมันจะหนู
ครับกบกบกบ เดี๋ยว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  เอาหนึ่ง สองสาม
มันพูดใช่
โอ้ย
พวกเขาไง
สุดยอด
หักใส่เอาไป
บ้านเฮาก็มีกบหันมานี่
มีอยู่ตัวหนึ่ง
เอาใส่
น้องแฟนนั่นแหละ
พอลุงว่า เอาปลาบ่ละ
เราจะได้ล่ะ
เอาปลาบ่ละบ่ เพิ่นว่า จะเอาไว้ให้อีหลาเพิ่นว่า คันอีหลาบ่เอาจะเอาไว้ให้นางอู
น้องอูจะมาดิ
ที่ไม่ลูกสาวเราก็สิมา ป่านมาเหือ
เรานี่แหละสิ มันชื่ออะไรสิ
เอา เบิ่งไว้แล้ว
นะ
พี่น้องเรานั่นแหละ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวขึ้นมายุงยุงยังยุงแห้งแล้วแท้โอ้ย
ใหญ่
แม่
แม่ใหญ่
เออ ไอ้เราหูนึงอยู่นี่แก
บัดนี้
สวัสดีครับ
เป็นคนจก นี่ คนน้องเป็นคนจก
เออ จกแต่น้ำดากกันแหละ
เออในดาบเด้อ พี่เขาต้องพี่เขาเอ้า
นะ
แต่แม่
เออ ยายเลิศขุดกับปูปูหนีบดีดีดี
ยังวะมันไงคือนี่ นี่
โทษส่วนตาโดยมาลองเพลงให้พังเนี่ยอยู่ไกลๆบ้านเนี่ย
ไผปง ตาโดยบ่อันนี้เบอร์ไหม
บ่มีเบอร์ตาโดย
เออเขาบ่จ่ายเบอร์ให้เด้อ
เขาบ่จ่ายเบอร์ <laughs> เขาบ่แจกเบอร์เขาบ่
เขาบ่แจกเบอร์
ขอบคุณทีมงานช่วยกันหากินก้มหน้าสู่ดินหากินเรื่อยมา บางวันอดอยากเหงื่อไหลเก้าตา เฮาแก้ปัญหา ผ่านด้วยดี ขอบคุณ FC ที่มีน้ำใจ ที่อยู่แดนไกล แดนไกลก็ดี ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์อีกที ถูกใจอีหลี คอมเมนต์เข้ามา10 นิ้วสาวเจยขอเอ่ยพรชัย เออเออเอย10 นิ้วสาวเจยขอเอ่ยพรชัย ขอให้สุขกายถูกหวยทุกที นอนหลับจงฝัน ฝันเห็นสิ่งดี ได้เป็นเศรษฐี มั่งมีกันทุกคน ปูหนีปีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีอีปีอีปีอีปีเกือบตายห่วยลองได้หลายเพลงอยู่ตัวนี่
บอกว่าเอ้ย FC ไปส่งแม่นบ่
ลงทงลงทง <laughs> สาวเจยสิพา FC ลงทง เก็บเห็ดในดง ลงทงจะปลาจะปู เป็นลูกอีสานทุกวันหากินหาอยู่ ขอบคุณ FC เอ็นดู
จ้า
คอยดูคลิปสาวบ้านหัวนา
จ้าสวัสดีจ้า
เออน่ะ
เอ้ากูลองพิตีกะสัน
ลองพิษเลยเนาะ
ลองพิตีว่าจิพ่อสิ
สาวเจยสิพา FC ไปส่งเพิ่นว่า
จ้าเด้อลองบ่เป็นจ้า
ลืมเหนือลืมตอน บ่ได้ลองโดน
จะได้มาผ่าที่กูวะ ฮะไอ้สามีอยู่ไส
สามีอยู่ใส่สามีอยู่ตัวหนา
อยู่ตัวไหน นี่เท่านี้เต็มอยู่นี่
จังสี่แหละค่ะพี่น้อง
ว่าลองเพลงบ่เป็นเนาะ
อยากกินก็มาหาลงทงลงทาหากินเอา มาขุดเอาถือเสียมออกทงออกทาคันบ่ขี้ขานก็ได้กินได้ยาก
โอ้ยบ่เหลืองเลยนี่ตัวนี้ห้องมึกเลิก
เนาะแม่นะ มาเอามาใส่
งามเนาะ หนึ่งสองสาม ปึ๊บอุ้ย อ่านได้หลายจ่อยพี่น้องได้เทิงกบได้เทิงปู เห็นบ่
ผู้ใดละมา
อีสานบ่อึดกินเด้อค่ะเด้
ผู้ใดละมาพี่น้องเอ้ย
อ จะได้เสี่ยงเมียง
ครับ
ได้จักโตแล้ว
โอ้ได้เป็น10แล้วพี่น้อง
โยนให้ยายอะนะ
อ้าวนี่ยาย
มาตัวใหญ่
เย็นดีเนาะ พากระลูด
ปลาก็มีหกหลาย มันหลายแม่มันหลายหมูแม่
หน้าหนาว
หมูแม่มี บ่ไก่กันอุ้ย
กูจะสีบ่ค่อยห่อนคันมันล่ม ตัวใหญ่บ่ เห็นอะดอเสียมันอยู่
เอายาย
น้ำนี่บอก นี่บอกว่าให้คนมองนี่ นี่เออเอามานี่คือมองนั่นมันมี มันขอยคนนี้ก็ได้
ใส่น้ำหลายๆตืมตอนปลากระป๋องไปบ่
ฮะ
ตืมตอนปลากระป๋องปลาทูไปบ่
บ่หู
ใส่น้ำ
เอา
กบสีใด
กบให้มันกบให้น้ำมันข้น
เมียนอยู่
แต่ว่าเอาปูนี่เพิ่มความมัน
เมียนเนาะ
ครับผงชูรสเพิ่มความแซ่บ
ขาดบ่ได้ <laughs>
ความดัน7 มื้อคนเองเลย
ตาทองนะ
เออ
เป็นจะได
โมเขาจะได้ละเท่า
มื้อวานเราว่าความดันขึ้นย่างมาเมื่อยๆมาให้กันวัดเว้ยเพิ่นว่า
มื้อนี้เช้าก็
เมื่อเช้าก็ขึ้น
เออ
ย่างมาบ่นั่งพักก่อนติ โอ้ยความดัน 130
เขามีซื้อดิเขามีซื้อดิ เออ แล้วสอง
บ่
อุ้ย ยายกะ ปวดไปแล้วค่ะ
มื้อวานข่อยลงกินยาน้ำตาลข่อยขึ้นมื้อเช้า130คือกัน มื้อแน่ข่อยลง ให้
นี่กบ
ให้กบติตะทอก
มันอยู่บนไหนนี่
คือดังปึงปึง ตับ
จับถือคอยได้
ออกมาแอบอีก
มาเบิ่ง
นี่
คือว่าดังปึ้งๆล่ะ
หาย
อย่าจับด้วยให้เรามันบัด
นี่
ให้เราแต่ง
นี่กระปู
อุ้ย
มันดังเสียมบ่
ง่ายกบนี่
เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อน มันบ่ลึก
อีหยังเนี่ยบึง
เพิง โอ้โตเหลื่อมผาบอยู่เนาะ
จับเอา ออกมาอีละ บักลาตัวนี้
เอ๊ะบ่ต้อง
ตัวบักไงวุดปูแม่ปูแม่ ปูแม่กล้ามบ่ใหญ่นี่เอ้อ
ไม่ยังหนีบ
อันนี้ว่าแมนปูหนีบอีปีนี่ปูหนีบอีปูอีปูอีปู นั่น
โอ้ตัวเมีย
อุ้ย อุ้ยบ่ได้ทำ ท่านใดอยู่มันหนีบก่อน
ได้แล้วย่ายนะ
อุ้ย บ่แม่นตัวนี้ตัวที่มาบางนึงนี่โอ้
อ่ะ
มันตัวใหญ่โอ้ ของยายมีต่างหาก
ดากอีหยังจังเหลื่อมได้เหลื่อมดีอะแท้เหลื่อมบ่แม่นเหลื่อมขาวเลย
เยี่ยมเลย
<laughs> เหลื่อมเขียว
โอ้ยกูเฒ่าแล้วเนาะ กูยอมไล่เกินไง จก
<laughs> อยากแห้ง
อยากแห้ง
โอ้ยบ่แม่น มันออกแล้วไงกบอีหลีน่ะ
นะ
ออกแล้ว
นี่แสดงว่าอยู่ปาโลนีที่นี่
กระโตนั่นแหละ
นะ
ยังไงยังว่าถูกตาย มันจะไหนจังผ่านจะไหนจังสายย่างหลมบ่
แก่ทีมซะ
อุ้ยนกกูจะเข้าหางซะดอกนี่
โอ้ ซื้อผ้าไหมนะ
คือผ้าไหมแล้ว
ว่าแต่ซื้อสายยางใหม่มาหยิบใส่ใหม่
โอ้เนาะแมน
พูดกับปูป้าสิลงเสาเข็มเนาะ ด้นสั่ง ตีวงกว้างคัก
นี่จะหูใหญ่ๆไม่เถา
ก็ว่าเปิดไปแล้วทั้งนั้น เขาจะไปเขาไป
กดเองก็ได้ดอก เขาพี่มดยังอีก อุ้ยว่าฮึ ได้
กลแขมมันกันนี่ว่ะ โอ้ลม โอ้ย
ไป
โอ้
โอ้โห
ใครจะซาคนจกใต้ข้าหูอยู่
ผมไม่เคยผมมีดอก
นะ
อยู่ตาย
<laughs>
เขาว่าเขาบ้านใดเขาออกข่าว
เอามา
โว้ย
ไปขุดหลุมเห็นหูเขียดเนาะ
อ่า
เอา เจ้าของเอาหัวสวบลงไปขึ้นก็บ่ได้
นะ
วิไปบอกกบตรงไหนล่ะ
นี่น้ำหนีว่ะ
ผู้ใดล่ะเท่าเลิศนะใด
บ่
หักขาคือบ่ไผใด
ตาทอง
บ่ได้หักเขาบ่เคยหักขาทีมงานเขาจืดบ่
อืม
บ่ให้อย่าบอกหาว่าบ่หา
อืม ใหญ่ลำโพงแตก
มันลมๆนี่กลัวลึกแท้
เนาะ จะได้จ้ะ
มาใกล้ๆ มัน นี่เราไปก้นเขาไป นี่ก็คือจังบ่
ยังวะ
เจ้าจะให้โกนจังไดดู
พวกนี้เขาก็เอาหมดช่างมัน
โกนสามมือสิได้ พ่อมีหยัง ว่าถึงแล้วยังจะ
ไปต่อ
แบบได้อีก
รับแต่ประกอบใส่ผัว
แล้วกูบ่เคยจับ
ตบๆนี่แหละ
มันสิจ้างเมื่อแล้วล่ะ
กบนี่เถากบ นี่เด้เถานี่เด้
คอกู <laughs> จำมือ ตาย ป้าน่ะบ่ทันถึงอยู่
กามแจ้จีดีเอาดูเถาเฮ้อ
หน่อยบ่เอาเด้อ
ไปบ่นาวิทย์นั่นแตน
บ่เห็น
ดินอยู่แตนนั่น เออนั่นเออในไม่ตีนมึงมองตีนมึงนั่นเออมองมือตีน
กำลังนี้
เออมองมือตีน
มือตีนมือตีน มือทั้งตีน ถึงมาที่เถา ฮะ โอ้ย
โอ้โหแล้วมันรุดเลย
ผู้แม่มันบนรู้เถา ผู้แม่มันเรือ
พอน่าจะด้านลงอยู่
นี่ดิ ผู้แม่มันเรือเด้อเถา ตัวใหญ่ มันเยอะปานนั้นแล้วก็คุณ เดี๋ยวโลนึงยัง เดี๋ยวโลนึงยัง เล็กหน่อยเนาะ
ตำนานมันก็ไข่
หน่อยก็หน่อยพูดด้วยโอ้ย หน่อยก็เลิกพ่อหน่อยเลย นัด พูดเดี๋ยวไปรู้แล้วว่า นะ ว่าโอ้ยังนั่นแหม่ คนเดียวนั่นยังอยู่หลาย คนเข้าใส่ค่ะ
ตัวใหญ่
อืม
ให้
พูดพี่ พูด
โอ้พุ่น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 ตาต้อง พี่มันมาพี่แล้วพี่ นี่นี่นี่ดินด้วยนี่
แม่นบ่
อยู่นี่อยู่นี่ ช่วงนี้แหละ
เอออยู่หันแหละมันหูอยู่ แนมเด้อ
มิดทีดี
ไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ได้พอกินพออยากอะ
มันจะทายผู้ใดเป็นยัง
เดี๋ยวคลิปไปเพียงซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องมาหาขุดกับปูได้พอกินอยู่เดี๋ยวถ้าไปพอกันคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้เยี่ยม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ
ถึงสดนะคะ